ไปครับพี่น้องเราจะไปยินดีกับพี่สาวนะครับเนาะยินดีกับพี่สาวขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง นี่ก็อยู่บ้านใกล้ๆกันเลยนะ นี่ ถัดถัดมาสามหลัง พี่น้องถัดมาสามหลัง อืม ปาด โอ้โอ้โอ้เหยียบเหยียบได้ปะเนี่ย
เหยียบมาได้ดอกครับ
โอเค
แต่ว่าผมเหยียบมาแล้ว
นี่ก็เตรียมของขวัญมาให้พี่สาวนะครับเนาะ นี่
ได้เห็นเจ้าของกินเบิดผู้เดียวนะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบ้านใหม่เนาะโอเค เจเอบ้านบางค่าพี่น้อง โสดนะครับเนาะนี่ถ้าผู้ใดเป็นลูกเขยกะนี่แหละแม่เฒ่าพี่น้องนี่ กะบ่มีอหย่างมากมายกะเอากระเป๋าเคียนเอวซื่อๆนะครับเนาะแม่เฒ่า <laughs> ปาดงานขึ้นบ้านใหม่
ที่เขา
จีข่าว ยินดีกับ เจ เอ จ้า บ้านที่เหมือนรีสอร์ทนิดหน่อย <laughs> รีสอร์ทที่เหมือนบ้านนิดหน่อย <laughs> ยินดีด้วยจ้า